ศูนย์เนี่ยอยู่ในช่วงลบสามถึงสามไหม มีไหม เพราะนั้นพอเราเอาศูนย์มาใส่ตรงเนี้ยที่ตำแหน่งเนี้ยมันจะเกิดหาค่าได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยก integrate ตรงนี้ออกเป็นสองช่วง นะครับได้เรียนไหมยังเรื่องนี้ เวลาที่ integrate หาค่าไม่ได้ตรงที่ว่ามันมีอย่างเงี้ย x กำลังสองที่เป็นส่วนในนิยามมันจะบอกว่าเศษส่วนนะครับ เศษส่วน เรามีเงื่อนไขว่าส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ไม่งั้นเราจะทำสมการไม่ได้ อันนี้ก็บอกไว้อย่างนี้เนาะก็อยู่ในหัวข้อที่สอง นะครับ นี่แหละ อันนี้จะเป็นการสอนของครั้งหน้านะครับ แล้วก็ แล้วก็ครั้งที่ ครั้งครั้งที่ เอ่ออันนี้ครั้งที่สามอันนี้ครั้งที่สี่ใช่ไหมก็เลยสองครั้งห้าเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนึง เอาสี่หัวข้อนี้ก่อน นะครับเพราะว่าผมจะต้องสอนลาปาสและฟูเรียให้ในครั้งที่ห้าและหก นะครับ อันนี้ครั้งที่สี่ วันนี้ครั้งที่สาม แล้วก็เหลืออีกอีกอีกปีก็อีกสองอาทิตย์ใช่ไหม ครั้งที่เอ้ยอีกสามอีกสองอาทิตย์หรือสาม ก็เป็นสี่ห้าหกพอดี นะครับ อ่าทีนี้ พูดถึง คะแนนช่วย คะแนนเก็บ นะครับคะแนนช่วยคะแนนเก็บผมมีเงื่อนไขแค่นี้เอง ทำแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง แล้วก็แบบหัด สองจุดหนึ่ง นี่มันมี สองจุดหนึ่ง เนี่ย เนาะ สามจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง แล้วก็พิกัดเชิงในเนี้ยหนังสือเนี่ย ที่เป็นบทท้ายท้ายท้ายเล่ม ทำอย่างน้อยอ่า คนละ เอ่อ สิบข้อ บทละสิบข้อนะ สมมติว่าหัวข้อหนึ่งก็สิบข้อหัวข้อสองก็สิบข้อ มีข้อแม้นะครับ ห้ามลอก อาจารย์บอกห้ามลอกแต่ ผมไม่ได้ห้ามเรื่องการปรึกษากันนะครับ เข้าใจนะแต่ห้ามลอกเพราะฉะนั้น ถ้าคุณลอกมาคุณจะไม่เข้าใจพยายามเขียนตามบรรทัดที่คุณเข้าใจทีละบรรทัดทีละบรรทัด นะครับเพราะตอนที่สอบคุณสามารถที่จะมีตุ๊กตาหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วคุณก็เลียนแบบตุ๊กตาได้ เข้าใจใช่ไหมผมจึงไม่ให้คุณลอกเพื่อนเพราะลอกเพื่อนตอนสอบมามีปัญหาคุณทำไม่ได้ นะครับ แล้วพอผมถามว่าอาจารย์เขาสอบยากไหมตอบคือเขาสอบไม่ยากแต่เป็นแนวทางในตามนี้ เหมือนเราพอรู้ว่า integrate ไซน์ได้ cos integrate cos ได้ไซน์อ่า integrate อ่า diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบไซน์เงี้ยแต่พอเราผมถามว่า diff cos diff cos ได้ไซน์เงี้ยซึ่งมันผิดใช่ไหม ผมก็จะวงละมันผิด เพราะว่า integrate มันไม่ได้ยาก integrate x กำลังสามอย่างเงี้ยก็ได้เป็น x กำลังสี่ส่วนสี่เงี้ยเข้าใจใช่ไหม ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราต้องเข้าใจเอง เข้าใจใช่ไหมครับ แต่ รูปแบบของวิธีทำเนี่ยคุณสามารถหยิบที่คุณจดมาเป็นตุ๊กตาได้ทำแล้วลองเลียนแบบดู เข้าใจนะครับเพราะนั้นถ้าคุณทำบทเองสิบข้อผมรับรองเลยว่าคุณทำได้ภายในสามอาทิตย์นี้ แล้วรายงานผมให้ที่ห้าสิบคะแนน ไปเอ่อให้ที่สามสิบคะแนนดีกว่า ให้ที่สามสิบคะแนนเป็นคะแนนเก็บทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เข้าเรียนอย่างเงี้ยยี่สิบคะแนนเป็นห้าสิบแล้วก็สอบห้าสิบ โอเคไหมครับสอบไปภาค เท่ากับว่ามีทั้งหมดหกข้อใช่ไหม ก็เฉลี่ยเป็นห้าสิบคะแนน โอเครับได้ใครถ้าในนี้ใครทำได้สามข้อก็สอบผ่านแล้ว นะครับในหกข้อ ใครทำได้สองข้อก็ยังให้ผ่านได้แต่ถ้าทำไม่ได้เลยก็ขออนุญาตให้เรียนใหม่นะ อย่างน้อยต้องทำได้สักข้อหนึ่งอะไรเงี้ย ห้ามลอกเพื่อนในห้องน้ำนะ โดยเฉพาะใครนะ อ่าอ่ะ อ่ะพาไปอยู่ใช่ไหมคนนั้น AMNAT MATBANTHAO ใช่ไหมเด็กอะไรขึ้นคนว่า โอ้เรียนดีมากคนนี้ ละ เอาจะไปเลย จะมีคนมาอีกนะ อ่า AMNAT MATBANTHAO ตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่คิดผมคิดว่าเขาไม่เขาไม่ใช่เด็กเรียนนะ แต่เขาเขาทำข้อสอบได้ ครับส่วนอีกคนหนึ่งแค่อภิรักษ์ ใช่ไหมเป็นไงทำได้ไหม เอ่ออภิรักษ์ ส่วนพรเทพผมต้อง พรเทพ รอบนี้คุณต้องช่วยตัวเองเยอะขึ้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณทำไม่ค่อยได้นะ นะครับส่วนจีระเมธใช่ไหมทำได้พอทำได้ กลางๆการบินจะมีอยู่ประมาณห้าหกคน อ่ะกิตตินนายยังไม่เลิกเรียนอีกเหรอ
ครับอาจารย์
อ่านะครับผมจะเริ่มสอนแล้วนะ อ่ะต้องอะไรเนี่ย อ่าโอเคเริ่มสอน ขอบคุณนะครับสุชาดาที่เอาหนังสือเล่มนี้มาให้จะได้สอนได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะต้องสอนเรื่อง integrate ที่ ไปไม่ได้มันติด สะดุดก็คือ integrate ไม่ตรงแบบ อ่ะผมยกตัวอย่างในในเริ่มต้นก่อนเนาะ อ้าวประดิษฐ์คุณยังอยู่บนรถอีกเหรอ
ครับเดินทางมาจากสระแก้วครับกำลังจะเข้ามหาลัยครับ
อ๋อวันนี้เรียนเคมี
ครับ ขออนุญาตดูตามครับอาจารย์
อ่ะทีนี้ คุณเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นในรูปของ x y integrate ข้อนี้ยากมากเพราะว่าไม่ตรงสูตรเลยถูกไหมครับ ไม่ตรงกับที่เราท่องมาเลยเพราะว่ามันมี root x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วก็สี่ลบ y กำลังสองติด root นะครับ ผมถามว่า ไอ้สีแดงที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นของค่า x หรือค่า y ครับ สีแดงตรงนี้
ค่า y
วิธีสังเกตได้ง่ายนะครับตรงนี้จะเป็นค่า y เท่ากับลบสองถึงสอง อีกอันหนึ่ง integrate x เท่ากับ สองลบสี่ลบ y กำลังสอง อ่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็น x ตรงนี้รู้ได้เป็น x ครับ มีใครมองออกไหม เพราะตรงนี้เป็นคำว่าอะไร dx มันก็ต้องคู่กับ dx ก่อนถูกไหม แล้วจึงมาเป็นข้างนอกกับ d อะไร dy เราต้องเขียนล้อเลียนกันนะ x ก็อยู่ข้างใน y ก็อยู่ข้างนอก ถ้าเราสลับกันปุ๊บ คนที่มาทำต่อจากเราก็จะงงละว่าอะไรเป็น x อะไรเป็น y เป็นเอกนะฮะ ถามว่าแล้วถามจริงต้องเขียนแบบไหนคำตอบเขียนที่ถูกต้องก็เขียน x เท่ากับเท่านี้ถึงนี่ y เท่ากับเท่านี้ถึงนี่ แต่ทำไมคุณจะเห็นว่า dx dy เนาะโอเคไหมครับ ได้ไหม ได้ ทีนี้วิธีแปลงนะครับ วิธีแปลงให้เป็นครับ โดยเขาบอกขอบเขตว่า s เท่ากับ x y ตัวนี้เป็นตัวเฉลยแล้วนะ โดยที่สองลบสี่ลบ y กำลังสองติดรูทนะครับ มีค่าน้อยกว่า x นะครับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับสองแล้วก็อะไรสองบวกสี่ลบ y กำลังสองนะครับ ผมไม่มีบันทึกนะครับอ่าแล้วก็ y อยู่ในช่วงของที่ไหร่สองถึงลบสองนะครับ นี่ก็คือขอบเขตที่เขาให้มานะครับ ใส่วงเล็บปีกกาไว้นะครับ อ่าเราแปลงค่าขอบเขตนะครับ วิธีการแปลงก็คืออะไรครับ อ่า x เท่ากับสองลบนะครับ สมมุติว่านะสี่ลบ y กำลังสองนะครับ โอเคไหมอ่าผมก็ย้ายเป็นเป็น x ลบสองเท่ากับลบสี่ลบ y กำลังสองติดรูทอย่างนี้ได้ไหมสมมุติเป็นบวกก่อนนะบวกงงไหมครับ ไม่งงและผมยกกำลังสองทั้งสองข้าง ถูกไหม อันนี้ ยก กำลังสอง ทั้งสองข้าง ผมก็จะได้ว่า x ลบสองอ่า x ลบสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับบวก y กำลังสองเท่ากับสี่ มันเป็นสมการ วงกลม นะครับ เป็นสมการวงกลมก็คือสมการที่บอกว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง คำถามคืออาจารย์ครับผมไม่รู้เลยครับว่าสมการนี้เป็นวงกลม แล้วผมจะทำยังไงดี นะครับ ถูกไหมเพราะเราเรียนมาเราก็ไม่ได้เรียนเรื่องอ่าเขาเรียกภาพตัดกรวยพาราโบลาถูกไหมถ้าใครเรียนภาพตัดกรวยมาในตอนช่วงของม สี่ ถ้าเด็กปวชจะไม่ได้เรียนเลยเพราะฉะนั้นก็จะเนื้อหานี้ก็จะดูมันยากขึ้นถูกไหมครับเพราะมันมันมองไม่ออกว่ามันเป็นคือ อ่าสมการของอ่าวงกลม อ่ะทีนี้ เราจะได้รูปนี้ออกมาเป็นรูปนี้ครับ พื้นที่ของสีแดงนะครับไอ้รูปเนี้ยสีแดงรูปเนี้ยจะเป็นรูปนี้ รูปวงกลม นะครับตามหนังสือเนาะ จากศูนย์ถึงสี่นะครับรัศมี r เป็นสอง พื้นที่วงกลม พื้นที่ที่ขอบเขตเป็นวงกลมมันยากไหมครับในการ integrate เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนให้มันง่ายขึ้น เป็น coordinate แบบ r กับมุม เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันผมนะครับ จาก x y ไปเป็นในรูปของ coordinate r theta อ่าทีนี้ให้เราถ่ายรูปก่อน นี่คือเดี๋ยวผมจะมันเหลือเวลาแค่เจ็ดนาที นะครับถ่ายรูปนะครับ หน้าหนึ่ง เนาะ ถ่ายรูปเนาะ หน้าสอง อันนี้ก็บังจาก หน้าสามนะครับ หน้าสี่ หน้าห้าแล้วก็หน้าหก หน้าเจ็ดเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องนี้นี่ก็แปลว่า x y ไปเปลี่ยนเป็น coordinate ที่เป็น r theta ซึ่งเราต้องหาจาโคเบียนในสอง ในสองในสอง integrate สองชั้น เนาะ มาดูว่าเราจะทำยังไง ออกก่อนนะครับ